นี่แหละ All New 1.9 หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงอดหลับอดนอนครับ เพื่อที่จะได้สิ่งนี้มาครอบครองครับผม เป็นจังไหนล่ะครับผม ออกมาใหม่ๆ6 เดือนแรกครับไม่ได้หยุดได้หย่อนครับไม่ได้จอดครับไม่ได้พักเลย
อ่า
ครับจนขับขับขับพาเมียขับพาพ่อขับพาลูกขับพาเต้าขับพากันไปเที่ยวครับพากันไปกินข้าวครับพากันไปเที่ยววัด พากันไปเฮ็ดบุญพากันไปห้าง
อ้อมบ้านบ่อ้อมบ้านบ่
อ้อมบ้านอ้อมเมือง
มือ
6 เดือนครับผม
มือละจากรอบอ้อมบ้าน
ฮะ
ขับอ้อมมือจากรอบ
โอ้หลายรอบอยู่
<laughs>
3-4 รอบกับว่าตามหรอกครับ
ย่านเขาบ่ฮู้ว่ามีรถ
ครับอ้อมบ้านอ้อมเมือง6 เดือนโอ้ยเจ็บปาก อากาศหนาวเจ็บปากครับผมครับอ้อมบ้านอ้อมเมืองออกมาแรกๆครับเติมน้ำมันอย่างนะไอ้ดีเซลพาวเวอร์
อืม
พัดมา6 เดือนหลังจากนั้นมาB7 B7
อืม
ไม่ได้เติมแบบบีพาวเวอร์
ทำไม
ก็ลดเนาะ
<laughs>
ลดมันมีคำว่าเพิ่มบ่ล่ะ
อ่า
ลดมันก็มีแต่ว่าคำว่าลดคำว่าลดนั่นแหละครับบ่ได้มีคำว่าเพิ่มนะหาบ่ได้น้ำพักน้ำแรงสุดท้ายบ่ไหวอีกแล้ว ยืด เริ่มแรกครับเมียก็ หักตอนยังว่าท่านไหนมีรถหรอก
อืม
All New นะครับ
เออ
ผู้ใดมี All New ครับ เป็นคือคำเสียวาบ่
ยังไง
มันมีแต่คำว่ารถครับผู้ใดมีไอ
อ่า
All New 1.9 เนี่ยแม่นบ่
แมน
ฟังเสียงฟังเสียง
<laughs>
ฟังเสียง มันมีแต่คำว่ารถครับผมผู้ใดครับ All New 1.9 ครับบ่ได้มีคำว่าเพิ่มหรอก
ให้เพิ่มต้องซื้อหยังมานี่
ถ้าเพิ่มมันต้องซื้อนู่นรถทำมาหากินอันนี้ก็ทำมาหากินคือกัน แต่ว่ามันไปแต่งหลาย ได้ตังมากกับแต่งได้ตังมากกับแต่งเดี๋ยวสิใส่แม็กแหมนี่3 นิ้ว3 นิ้วล่นออกมาอย่างสั้นไหนจะจ่ายตังคาดานแน่ไหนจะไป remap แน่ไหนจะไปห้องเครื่องโล่งแน่ไหนสีดากดำ ล่างเองกับบ่ล่างใส่เมียล่างกับบ่ล่าง
อืม
ไปค่าแค่เทือ300 300นั่นขยันไปอีกกู
อืมรวยเนาะ
รวยเนาะ ย้อนไปยังสั้นเราเฮ็ดจังไหนสิได้กินข้าวไอ้ห่างเฮ็ดจังไหนสิกินข้าวโรงแรมได้อีกเมียก็แต่ก่อนกับพากูไปกินข้าวดีดีพากูไปกินข้าวห้างข้าวเซเว่นข้าวหยัง
ตั้งแต่มีรถมานี่พาไปบ่
บ่แล้ว6 เดือนแรกมันก็พาไปอยู่ล่ะมันพาออนไปเนาะ
เออ
พัดแต่หลังจากนั้นมากูก็บ่เคยได้กินข้าวโรงแรมจักเทื่อ
พี่ดังอ่ะ
บ่มีตังค์
<laughs>
กลับมาเฮ็ดหนางานหนาดำคำเครียดอีกนั่น โอ้ยงาม หูเรื่องปะนี่
แล้วรถปีใดก็บ่เห็นบอก <laughs>
อ๋อรถปี20รถปี 20 4 ประตูงวดผ่อน 7,000 ฟรีดาวครับคำว่าฟรีดาวนี่แหละออกง่ายขายคล่องครับพี่น้อง แต่ว่าผ่อนก็บ่ค่อยสิไหวครับผม
อ่า
อดหลับอดนอนหลังจากนั้นก็ไปกลับไปเฮ็ดงานไปสู่ ใส่หนี้ใส่สินครับนะก็เลยบ่มีเวลาฮอนอีกแล้ว
อืม อืม
พัดสุดท้ายปุ๊บ รถก็บ่ได้ฮอนค่างวดกระจายบ่ทันค่าแต่เที่ยวค่าแต่เล่น
อืม อืม
ลืมจ่ายค่างวดอีก
<laughs> ลืมอีหลีหรือแกล้งลืม
นาสิแกล้งลืม
<laughs>
นาสิทำบ่แกล้งลืมเฮ็ดงานนะ30 มื้อเฮ็ดมันเกือบตายเกือบตายแต่ละมื้อกว่าสิผ่านไปได้ครับอดหลับอดนอนไปเฮ็ดงานบัดว่าค้างวดปุ๊บเอาแป๊บเดียวสิ้นเดือนแป๊บเดียวสิ้นเดือนอีกแล้วตะเวนมาไวๆครับ บ่มีตังค์สิจ่าย
เบิ่งของเครื่องได้ยัง
เอาเบิ่ง เจ้าสิพาเบิ่งรถมาหลังวะนะ
<laughs>
นั่นๆเบิ่งนี่ล่ะย้อนมาว่าเอารถไปใส่เอาไปแต่งรถแต่งเรือหมด มีเงินแต่งรถมีเงินเที่ยวมีเงินกินบ่มีเงินผ่อนวัยรุ่นฟรีดาวน์ ออกไปครับเอาแต่กำลังเจ้าของเอาแต่พอดีครับอย่าให้มันเกินหน้าเกินตาหลายอย่าให้มันเกินผู้ใหญ่บ้าน
อืม
ผู้ใหญ่บ้านแล้วยังขับไอ้ SLX D-Max ไอ้ไฟขาวหลามไฟตาตั้งอยู่เลยเจ้าอย่าขับไอ้มันเกินผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านสิอิจฉา
<laughs>
ป้าข้างบ้านก็สิสั่ง เจ้าฮอนผ้าพ่อผ้าพอผ้าแม่ไปไอ้เที่ยวทะเลผ้าพอผ้าแม่ไปติดท้องฝังลูกนิมิตเจ้าเก๋าป้าข้างบ้านตอนนั้นไปน้ำแล้วสิบ่ได้ว่าบ่ได้ปากครับโอเคบ่วัยรุ่น
โอเค
กูว่ามานี่หูเรื่องบ่
<laughs> งงง
งงๆนะ จักเรื่องไหนเป็นเรื่องไหนกูก็เลยงงคือกัน
เออ ผสมกันหลายเรื่อง
เอาฟังเอา เอางวดผ่อน 7,000 ปีแรกครับหลังจากนั้นผ่อน10,000 กว่าบาทออกรถ0 บาทบัตรไปเดียวส่งฟรีฮอดบ้านคำว่า 1.9 มันบ่มีเข้ามาเพิ่มหรอกมันมีแต่คำว่าลดครับผมเอาแชร์ไปครับไปรุ่นถูกใจก็แชร์ไปขอให้ FC ร่ำขอ FC รวยขอให้ FC เสี่ยยะถูกหวยเงินล้านทุกคนนะครับผม แจ๋ว